สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาดำดิ่งสู่ปรากฏการณ์ที่แบบว่าสร้างความฮือฮามากๆเลย โดยเฉพาะในวงการบันเทิงแล้วก็โลกโซเชียลช่วงฮาโลวีน
ครับผม เรื่องนี้เป็นกระแสแรงจริง
ใช่ค่ะ กับการแปลงโฉมชนิดที่เรียกว่าพลิกบทบาทจนแทบจำไม่ได้ของคู่จิ้นสุดฮอตหลิงหลิงสิริลักษณ์
ๆ อ๋อ หลิงหลิงกับออมกรณภัทรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ กับออมกรณพัฒน์นี่แหละค่ะ ที่ทำเอาแฟนคลับแล้วก็คนทั่วไปต้องแบบทึ่งไปเลยทั้งความทุ่มเททั้งความคิดสร้างสรรค์
ครับ เห็นภาพแล้วก็ต้องยอมรับว่าสุดยอดมาก
แหล่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็มาจากบทความหลายชิ้นเลยค่ะ ที่โฟกัสไปที่การ costume สุดอลังการของทั้งคู่โดยเฉพาะ
อืมอืม
คือเราจะไม่ได้แค่ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงสวยไหมน่ากลัวไหม แต่จะมาแกะรอยกันว่าเบื้องหลังลุคเหล่านี้มันมีอะไรซ่อนอยู่ทำไมถึงเลือกตัวละครนี้ แล้วมันสะท้อนอะไรออกมาบ้าง
น่าสนใจครับ เหมือนเป็นการวิเคราะห์ที่ลึกลงไปอีกขั้นหนึ่ง
ใช่ค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการสกัดเอาแก่นสำคัญของการแปลงโฉมครั้งนี้ออกมา ว่ามันมีความหมายอะไรมากกว่าแค่ความสวยงาม หรือความน่ากลัวตามเทศกาลทั่วไป
ครับผม พร้อมครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มการสำรวจแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่า เปิดประเดิมกันที่คนแรกเลย หลิงหลิงสิริลักษณ์ค่ะ
ครับ
ที่สร้างเสียงฮือฮามากๆ ด้วยการสวมบทบาทเป็นโจ๊กเกอร์
โจ๊กเกอร์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ สุดยอดวายร้ายตลอดกาลจากจักรวาล DC Comics นะคะ แค่เห็นภาพแรกที่ปล่อยออกมา ก็รู้เลยว่านี่ไม่ใช่การแต่งตัวเล่น ๆ แน่
อืม ดูจากภาพคือลงทุนจริง
ๆ เป็นการลงทุนลงแรงแบบจัดเต็มจริง ๆ ค่ะ จุดที่เด่นที่สุดนะคะ คงหนีไม่พ้นเรื่องเมคอัพเลย
ๆ ครับ เห็นชัดมาก
ผิวหน้าขาวซีดเหมือนกระดาษเลยค่ะ ตัดกับริมฝีปากสีแดงสุดที่ถูกแต่งให้ฉีกยิ้มกว้างจนดูน่าขนลุก
ใช่ใช่รอยยิ้มนั่นคือเป็นเอกลักษณ์มาก
แล้วดวงตาก็มีรอยขีดเขียนสีเข้มๆ ที่สื่อถึงความลึกลับซับซ้อน บวกกับผมสีเขียวสว่าง ที่เซตให้ดูยุ่งเหยิงแต่ก็มีสไตล์นะคะ
อืม ครับ
มันเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากๆ ระหว่างความคลาสสิกของตัวละคร กับเอกลักษณ์เฉพาะตัวของหลิงหลิงเองคำว่าทำถึงนี่คือเหมาะสมที่สุดแล้วจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ คำนี้ใช่เลย สิ่งที่น่าวิเคราะห์ตรงนี้คือ มันไม่ใช่แค่การพยายามแต่งให้เหมือนเป๊ะๆตามต้นฉบับใดต้นฉบับหนึ่งนะครับ แต่มันคือการตีความตัวละครออกมาในมุมมองใหม่
อ๋อ การตีความ
ครับ สังเกตจากแววตา ท่าทางในภาพ จะเห็นว่าเขาเน้นไปที่ความเยือกเย็น ความนิ่งที่แฝงความบ้าคลั่งเอาไว้ข้างใน
อื ดูนิ่ง ๆ แต่แฝงอะไรไว้
ใช่ครับ มันไม่ใช่โจ๊กเกอร์ที่ดูโผงผางตลอดเวลา แต่เป็นเวอร์ชั่นที่ดูฉลาด มีเลสใน แล้วก็แฝงอารมณ์ขันแบบร้ายๆ หรือที่เรียกว่า dark humor
อ๋อ Dark Humor
ครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นหัวใจหลักของตัวละครนี้เลย การตีความแบบนี้แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในมิติตัวละครที่ลึกซึ้งพอสมควรเลยครับ
ใช่เลยค่ะ การตีความนี่สำคัญมากจริง ๆ เพราะโจ๊กเกอร์มีหลายเวอร์ชั่นมากเลยเนาะ
ครับผม เยอะมาก
การที่หลิงหลิงเลือกจะนำเสนอมุมนี้ออกมา มันทำให้ตัวละครดูมีเสน่ห์ที่อันตรายไปอีกแบบหนึ่งเลย แล้วในส่วนของเสื้อผ้าล่ะคะ แม้ว่าแหล่งข้อมูลจะได้ให้ภาพเต็มตัวที่ชัดเจนมากนัก แต่ก็พอจะเห็นเค้าลาง หรือมีการคาดเดากันบ้าง
ครับ จากข้อมูลที่มีการพูดถึงกันเนี่ย ดูเหมือนว่าจะเป็นการนำชุดสูทที่เป็นเอกลักษณ์ของโจ๊กเกอร์เอามาปรับให้เข้ากับสไตล์แฟชั่นที่ดูโมเดิร์นมากขึ้น
อ๋อ มีความแฟชั่นเข้ามาผสม
ใช่ครับ อาจจะมีการเล่นกับ cutting หรือรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่สะท้อนความเป็นตัวตนของหลิงหลิงเข้าไปด้วย ซึ่งจุดนี้ก็น่าสนใจนะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่การคอสเพลย์แต่เป็นการผสมผสานตัวละครเข้ากับสไตล์ส่วนตัว
ทำให้ดูไม่เหมือนใครไปเลย
ครับทำให้โจ๊กเกอร์หลิงหลิงมีความเฉพาะตัวไม่ซ้ำใครจริง
แล้วการแสดงออกทางสีหน้ากับแววตานี่ก็เป็นอีกเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ คือมันดูมีพลังดึงดูดสายตามากๆ
ๆ อันนี้เห็นด้วยมาก ๆ ครับ
ดูแล้วเชื่อเลยว่าเป็นตัวละครนั้นจริง ๆ ไม่ใช่แค่คนแต่งหน้าเหมือน
ถูกต้องครับ การสวมบทบาทมันไม่ใช่แค่เรื่องภายนอก แต่คือ inner ที่ส่งออกมาด้วย การที่หลิงหลิงสามารถถ่ายทอดความรู้สึกซับซ้อน ความไม่น่าไว้วางใจ แล้วก็ความอันตรายผ่านสายตา ท่าทางได้ขนาดนี้ มันยกระดับจากการแต่งตัวธรรมดา ไปสู่การแสดงออกทางศิลปะอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ
อืม จริงด้วยค่ะ
ทำให้เวอร์ชันนี้กลายเป็นวายร้ายหญิงที่ดูทั้งเท่ มีสไตล์ น่าค้นหา แล้วก็น่าหวาดหวั่นในเวลาเดียวกัน
สุดยอดจริง ๆ ค่ะสำหรับหลิงหลิง ทีนี้จากวายร้ายขันก็อตแทม เราข้ามฝั่งมาดูคู่จิ้นของหลิงหลิงกันบ้าง ออมกรณ์พัฒน์
ครับผม รอดูอยู่เลย
นี่คือพลิกจากภาพจำนางเอกสาวหน้าหวานไปแบบสุดขั้วเลยค่ะ
พลิกยังไงครับ
เพราะเธอเลือกแปลงร่างเป็นผีพยาบาล Nurse จากจักรวาลเกมสยองขวัญระดับตำนานอย่าง Silent Hill
โอ้โห Silent Hill เลยเหรอครับ เกมนี้ขึ้นชื่อเรื่องความหลอนมาก
ใช่ค่ะ แค่ชื่อเกมก็การันตีความหล่อแล้ว การเลือกตัวละครนี้ถือว่าท้าทายแล้วก็กล้าหาญมากเลยค่ะ
กล้ามากจริง ๆ ครับ
เรื่องเมคอัพนี่ก็ต้องบอกว่าสุดยอดไม่แพ้กันเลย
ครับ เห็นภาพแล้วเหมือนกัน
มีการใช้เอฟเฟกต์พิเศษสร้างรอยแผล คราบเลือดที่ดูสมจริงมาก
อืม รายละเอียดดีมาก
ผิวที่แต่งให้ดูซีดเซียว ไร้เลือดฝาด ดวงตาที่ดูเหม่อลอย ว่างเปล่า เหมือนไร้ซึ่งชีวิตชีวา
ครับ แววตานี่สำคัญเลย
มันสร้างบรรยากาศชวนขนลุกได้ทันที บวกกับร่องรอยความสกปรก เปรอะเปื้อนบนใบหน้า ลำคอ มันดูสมจริงจนน่ากลัวเลยทีเดียวค่ะ
ครับ การเลือกตัวละครผีพยาบาลจาก Silent Hill เนี่ย มันมีความน่าสนใจในเชิงสัญลักษณ์เหมือนกันนะครับ
ยังไงคะ
คือในจักรวาลของเกม Silent Hill พวกพยาบาลเหล่านี้มักจะเชื่อมโยงกับธีมของความเจ็บปวด การถูกกักขัง หรือความบิดเบี้ยวทางจิตใจที่แสดงออกทางร่างกายหรือ body horror นะครับ
อ๋อ Body Horror
ครับ ชุดพยาบาลสีขาวที่ควรจะดูสะอาด กลับกลายเป็นเก่า สกปรก เปื้อนคราบเลือด หรือสารคัดหลั่งต่างๆ หรือที่เรียกว่า dirty bloody nurse uniform
อืมอืม เห็นภาพเลยค่ะ
มันสื่อถึงความทรมาน แล้วก็เรื่องราวเบื้องหลังอันดำมืดของตัวละครได้อย่างทรงพลังเลย
ที่ดูน่ากลัว
ครับ พวกมีดหรืออะไรทำนองนั้น
ๆใช่ค่ะ ก็ยิ่งเสริมให้ภาพรวมดูสมบูรณ์ แล้วก็น่าสะพรึงกลัวตามแบบฉบับ Silent Hill มากขึ้นไปอีก
ใช่ครับ และอีกองค์ประกอบสำคัญเลยที่ทำให้ออมดูเหมือนหลุดออกมาจากเกมจริง ๆ คือการโพสท่าทาง
ถ้าโพสต์เหรอคะ
ครับ การเคลื่อนไหวที่ดูไม่เป็นธรรมชาติ มีความกระตุก แข็งทื่อ หรือบิดเบี้ยวผิดมนุษย์
อ๋อ ใช่ใช่เหมือนหุ่นยนต์หรืออะไร
ครับ ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของพวก monster ในเกม Silent Hill เลย การที่ออมสามารถถ่ายทอดลักษณะทางกายภาพที่ดูผิดที่ผิดทางหรือ uncanny แบบนี้ออกมาได้ มันแสดงถึงความใส่ใจในรายละเอียด และก็การศึกษาตัวละครมาอย่างดีเยี่ยมเลยครับ
โห ลงรายละเอียดถึงท่าทางเลย
ครับ มันไม่ใช่แค่การยืนโพสท่าสวยๆ แต่เป็นการสวมวิญญาณความสยองขวัญเข้าไปจริง
การลงทุนลงแรงทั้ง makeup costume แล้วก็การแสดงท่าทางของออมทำให้ผีพยาบาลออมกลายเป็นอีกหนึ่งลุคฮาโลวีนที่น่าจดจำมาก ๆ เลยค่ะ
ๆ ครับผมเห็นด้วยเลย
มันดูทั้งน่ากลัว แล้วก็มีความงามในแบบสยองขวัญปนอยู่ด้วย แปลก ๆ ดีค่ะ
ใช่ครับ มันคือการผสมผสานระหว่างความงามแบบคลาสสิกของตัวนักแสดงเอง กับความน่าเกลียดน่ากลัวของตัวละครที่สวมบทบาท ซึ่งมันสร้างแรงดึงดูดที่แปลกประหลาดแต่น่าสนใจมากครับ
ทีนี้พอเรามองภาพรวมของการแปลงโฉมของทั้งหลิงหลิงในบทโจ๊กเกอร์แล้วก็ออมในบทผีพยาบาล Silent Hill แล้วเนี่ย มันน่าคิดนะคะว่าทำไมทั้งคู่ถึงเลือกตัวละครที่ทั้ง dark มีความซับซ้อนทางจิตใจ แล้วก็มาจากโลกที่ค่อนข้างหม่นหมองขนาดนี้ มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
นี่คือประเด็นที่น่าสนใจมากครับ การที่คนดังโดยเฉพาะคู่ที่ถูกมองว่าเป็นคู่จิ้น ซึ่งปกติมักจะถูกคาดหวังให้มีภาพลักษณ์ที่สดใส น่ารักหรือโรแมนติก
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นแนวๆนั้น
ครับ กับเลือกที่จะนำเสนอตัวเองในบทบาทที่ตรงกันข้ามอย่างสุดขั้ว ในช่วงฮาโลวีนเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นเทรนด์ที่เปลี่ยนไปของการเฉลิมฉลองเทศกาลนี้ในหมู่คนดังนะครับ
เปลี่ยนไปอย่างไรบ้างคะ จากเดิมที่อาจจะเน้นสวยงามแฟนซี หรือตลกขบขัน
ใช่ครับ จากเดิมที่ฮาโลวีนอาจจะเป็นแค่การแต่งตัวสนุกสนุกตามกระแส หรือเลือกตัวละครที่เป็นที่นิยมทั่วไป ตอนนี้มันกลายเป็นการแสดงศักยภาพในการสวมบทบาทหรือ performance มากขึ้น
อ๋อ เป็นการแสดงความสามารถไปเลย
ครับ เป็นเวทีเล็กๆ ให้ได้โชว์ความสามารถในการตีความตัวละคร การลงทุนลงแรงในรายละเอียดทั้ง makeup costume การแสดงออก มันเหมือนกับการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะชิ้นหนึ่งเลยทีเดียว
หูมองเป็นงานศิลปะได้เลย
ครับ การเลือกตัวละครที่มีมิติทางจิตวิทยาสูง หรือมาจากโลกสยองขวัญวายร้ายแบบนี้ แสดงให้เห็นถึงความกล้าที่จะฉีกกรอบภาพลักษณ์เดิมๆ แล้วก็ความตั้งใจที่จะสร้างความประทับใจที่ลึกซึ้ง
โดยเฉพาะการเลือกตัวละครอย่างโจ๊กเกอร์กับผีพยาบาลไซเลนซิลซึ่งทั้งคู่ต่างก็เป็นตัวแทนของความผิดปกติบางอย่างเนอะ
ใช่เลยครับ
โจ๊กเกอร์คือความผิดปกติทางจิตใจ ความโกลาหล ส่วนผีพยาบาลคือความผิดปกติทางร่างกาย ความเจ็บปวดทรมาน การที่ทั้งสองคนเลือกธีมที่ดูมืดมน ซับซ้อนคล้ายๆกันแบบนี้ มันเป็นการนัดแนะกันหรือเปล่าคะ หรือว่าเป็นแค่ความบังเอิญที่น่าสนใจ
อันเนี้ยเราอาจจะตอบไม่ได้ชัดเจนนะครับว่าเป็นการนัดแนะหรือเปล่า แต่ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยคือมันสร้าง Impact ที่แรงขึ้นเมื่อมองเป็นคู่
อ๋อ พอมาคู่กันแล้วมันยิ่งส่งเสริมกัน
ใช่ครับ การมีโจ๊กเกอร์หลิงหลิงที่เต็มไปด้วยพลังความบ้าคลั่งแบบเยือกเย็น ยืนคู่กับผีพยาบาลออมที่ดูเงียบขรึมแต่น่าสะพรึงกลัว มันสร้าง contrast ที่ลงตัวและน่าสนใจมากครับ
อืมอืมจริงด้วยค่ะ
ในมุมของแฟนคลับคู่จิ้นเอง การได้เห็นทั้งคู่ในบทบาทที่แตกต่างจากปกติ แต่ยังคงมีเคมีบางอย่างที่เชื่อมโยงกัน แม้ว่าจะเป็นเคมีแบบ dark ๆก็ตามเนี่ย ยิ่งทำให้เป็นที่พูดถึง แล้วก็ชื่นชมในความทุ่มเท แล้วก็ความกล้าแสดงออกของพวกเขาครับ
เหมือนเป็นการเปิดพื้นที่ให้ได้เห็นอีกด้านหนึ่งของตัวตน หรือความสามารถทางการแสดงของพวกเขาเลยนะคะ
ซึ่งสำหรับศิลปินหรือนักแสดง มันคือโอกาสที่ดีในการแสดงความหลากหลายและความลึกของตัวเอง
อืม
นอกจากนี้มันยังสะท้อนถึงความสนใจที่เพิ่มขึ้นในวัฒนธรรมป๊อปที่มีต่อตัวละครที่มีความซับซ้อน มีด้านมืด หรือเป็น anti-hero มากขึ้นด้วย
อ๋อ คนอาจจะสนใจตัวละครเทาๆ มากขึ้น
ครับ สังคมอาจจะเปิดกว้าง หรือสนใจที่จะสำรวจธีมเหล่านี้มากกว่าเดิม
แล้วปัจจัยเรื่องโซเชียลมีเดียล่ะคะ มีผลไหมกับการที่คนดังทุ่มเทกับลุคฮาโลวีนกันมากขึ้น การแข่งขันกันสร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจ หรือการได้รับยอดไลค์ยอดแชร์อะไรพวกนี้
ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าโซเชียลมีเดียมีบทบาทสำคัญมาก
อืมสำคัญเนอะ
ครับ การสร้างสรรค์ลุคที่โดดเด่น แปลกใหม่ และก็ทำถึงอย่างที่ว่า ย่อมนำมาซึ่งการพูดถึง และก็สร้างกระแสไวรัลได้ง่าย
ซึ่งก็เป็นผลดีกับตัวศิลปินเอง
ครับ เป็นผลดีต่อภาพลักษณ์และการเป็นที่รู้จักของตัวศิลปินเอง แต่ในขณะเดียวกันการที่ต้องทุ่มเทขนาดนี้ มันก็แสดงให้เห็นว่ามาตรฐานความคาดหวังของผู้ชมก็สูงขึ้นเช่นกัน
อ๋อ คนดูก็คาดหวังมากขึ้น
ใช่ครับ คนไม่ได้ต้องการแค่เห็นการแต่งตัวธรรมดาธรรมดาอีกต่อไป แต่คาดหวังจะเห็นความคิดสร้างสรรค์ ความตั้งใจและคุณภาพที่สูงขึ้น
เหมือนกับว่าฮาโลวีนกลายเป็นอีกหนึ่งเวทีสำคัญที่คนดังจะปล่อยของกันเลยทีเดียว
ใช่ครับ เป็นเวทีที่ผสมผสานทั้งเรื่องของแฟชั่น การแสดง การตลาด แล้วก็การเชื่อมต่อกับแฟนคลับเข้าไว้ด้วยกัน การแปลงโฉมของหลิงหลิงและออมในครั้งนี้ จึงเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการใช้เวทีนี้อย่างเต็มประสิทธิภาพ สร้างทั้งความประทับใจในแง่ของผลงาน และก็สร้างกระแสความสนใจที่อย่างล้นหลามเลยครับ
สรุปแล้วนะคะ การแปลงโฉมรับฮาโลวีนปี 2024 ของหลิงหลิงในบทบาทโจ๊กเกอร์ที่ตีความออกมาได้อย่างเยือกเย็นมีสไตล์ กับออมในบทบาทผีพยาบาล Silent Hill ที่ถ่ายทอดความสยองขวัญออกมาได้อย่างสมจริงและน่าทึ่งนั้น ไม่ใช่แค่สีสันธรรมดาธรรมดา แต่เป็นไฮไลท์สำคัญที่แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเท ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ศักยภาพในการสวมบทบาทที่เหนือความคาดหมายของทั้งคู่จริง ๆ ค่ะ